เมื่อมีคนมาทำร้ายเราป้องกันตัวต้องรับโทษไหมคลิปนี้มีคำตอบก่อนอื่นเลยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทนายด้วยนะ เมื่อมีคนมาทำร้ายเราป้องกันตัวต้องรับโทษไหมนะครับเรามาดูมาตรา หกสิบแปด ตามประมวลกฎหมายอาญาผู้กระทำการเพื่อป้องกันสิทธิของตนหรือผู้อื่นให้พ้นจากภัยอันตรายที่ใกล้จะถึงอันละเมิดต่อกฎหมายถ้าได้กระทำเกินสมควรแก่เหตุอันละเมิดต่อกฎหมายถ้าได้กระทำพอสมควรแก่เหตุเป็นการป้องกันตัวโดยชอบด้วยกฎหมายไม่มีความผิดครับอธิบายได้ว่าหากเกิดการกระทำอันละเมิดต่อกฎหมายกับชีวิตร่างกายทรัพย์สินหรือชื่อเสียงของเราหรือผู้อื่นขึ้นซึ่งใกล้จะถึงจนไม่สามารถหาทางออกด้วยวิธีอื่นได้แบบนี้เราสามารถป้องกันตัวเองได้นะครับเว้นแต่เป็นกรณีป้องกันที่ทำไปเกินกว่าเหตุหรือเกินกว่าการจะต้องกระทำเพื่อป้องกันถ้าป้องกันเกินกว่าเหตุก็ถือว่ามีความผิดทางอาญานะครับโดยศาลจะใช้ดุลพินิจในการลงโทษตามมาตรา หกสิบเก้า นะครับยกตัวอย่างเขาชกเราเราชกกลับแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการป้องกันพอสมควรแก่เหตุนะไม่มีความผิดและไม่ต้องรับโทษด้วยอีกหนึ่งกรณีครับถ้าเขาต่อยเราเรายิงปืนกลับถือว่าเป็นการป้องกันเกินสมควรแก่เหตุนะครับถือว่ามีความผิดและต้องรับโทษด้วยนะครับสร้างสรรค์โดยช่องเรียนรู้กฎหมายกับทนายเจตหากคลิปนี้มีประโยชน์แชร์ให้เพื่อนได้นะครับสำหรับคลิปนี้ทนายเจตขอลาไปก่อนวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีของท่านสวัสดีครับ